กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยอย่างที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนต์เข้ามาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับตัวละครเนาะแล้วในวันนี้นะครับผมเป็นตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวด้วยกันแต่เป็นตัวละครที่ถูกย้อมสีโดยนำสวีทลูเซียเป็นต้นแบบนะครับผมเราก็ไปดูกันข้างในดีกว่าเนาะว่าน้องจะมีสีที่สดใสสวยงามหรือไม่นะครับผมสำหรับน้องการ์เดียนลูเซียลุงคิดว่าสีค่อนข้างสวยนะครับผมดูแพงดีเนาะนกกลายเป็นสีทองด้วยนะครับผมการ์เดียนลูเซียลูเซียผู้ปกป้องอะไรสักหนึ่งอย่างใช่ไหม การ์เดียนมันเหมือนกับ ความสามารถของป้องกันการทำลายเมืองเงี้ยป้องกันการวิกป้องกันการป้ายสีเงี้ยอาจจะมีนะครับผมแต่ดูคร่าวๆแล้วไม่มีนะครับผมแต่ตั้งชื่อว่าการเซียนลูเซียเนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมความสามารถของน้องการเดียนลูเซียนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมเนาะหรือว่าแลนด์ผุดนั่นเองนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเมื่อไม่แสดงผลแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ค่อนข้างเยอะเนาะก็ ครึ่งหนึ่งนะครับผมห้าสิบ ห้าสิบในร้อยอ่าโอเคโอเคแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามวาร์ปนะครับผมสองครั้งขึ้นไปต่อหนึ่ง turn เนาะเราสามารถย้ายไปยังเกาะร้างนะครับผมย้ายศัตรูไปยังเกาะร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราน่าจะเคยเห็นจากบัตรนวมราชาผู้ถูกเนรเทศแล้วใช่ไหม เออแล้วทำไมน้องไม่ชื่อว่าราชาผู้ถูกเนรเทศลูเซีย มันยาวเนาะอ๋อเข้าใจโอเคเข้าใจแล้วครับผมอ่ะอันนี้จบไปเนาะความสามารถแรกก็จะเป็น อ๋อความสามารถแรกมันเป็นหุ่นยนต์เอ้ยโดรนราชาผู้ถูกเนรเทศนี่ อ๋อเข้ามาแบบตัวละครอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะหมัดนวมสับเปลี่ยนก็เคยเอาเข้ามาแบบตัวละครแล้วก็ไม่มีจี้เลยนะครับผมแล้วตัวที่ได้ไปก็คือน้องคนเนี้ย เซียวหลี มีหมัดนวมสับเปลี่ยน แล้วน้องการเดียนลูเซียมีโดยราชาผู้ถูกเนรเทศ เอาล่ะลุงคิดว่าจี้โดนเนี่ยไม่เข้าเซิร์ฟไทยแน่นอน ชัวร์ๆนะครับผมอ๋ออีกหนึ่งความสามารถของน้องนะครับผมก็น่าจะเป็นความสามารถปกติที่ใครก็เคยเห็นในน้องฮันแชร์ละนองนั่นแหละน้องก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเพิ่มค่าพลังคูณสองนะครับผมแล้วก็เลือกย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวหลังจากนั้นทอยเต่าต่ออีกหนึ่งครั้งไม่มีเอฟเฟกต์ double นะครับผม แต่ตัวละครเมื่อก่อนอ่ะเหมือนจะมีความสามารถนี้นะแล้วและถ้าเราทอยเบิลอ่ะมันก็จะทอยเบิลได้อีกนะครับผมแต่ลุงจำไม่ได้แล้วว่าคือตัวอะไรอ่ะอืมแสดงว่าตัวเมื่อก่อนโหดกว่าก็ไม่นะครับผมตัวนี้โหดกว่าแน่นอนเนาะเพราะว่ามีกันกันวาร์ปนะครับผมแต่ลุงจะบอกว่ากันวาร์ปเนี่ยกันง่ายมากนะครับผมเพียงแค่เราพกหลุมดำมาเนาะแล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเราต้องวาร์ปบ่อยแน่ๆแหละใน turn นั้นน่ะเราก็แค่วางหลุมดำนะครับผมบนเกาะ อ่าอันเนี้ยเขาย้ายเราไปเกาะร้างเฉยๆนะครับผมเขาไม่ได้จบ turn บังคับจบ turn เราเนาะดังนั้นน่ะเราสามารถมุดหลุมดำนะครับผมกลับมาเมืองเราแล้วก็โจมตีต่อได้อื่นๆไม่น่ากลัวเลยนะครับผมความสามารถนี้เนาะ โอเคไปดูวิธีการหากันเลยดีกว่านะครับผมวิธีการหาน้องการ์เดียนลูเซียนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมดอกไม้ของการ์เดียนลูเซียนะครับผมทั้งหมดสองชิ้นเนาะพร้อมกับกรอบรูปของการ์เดียนลูเซียนะครับผมสี่รูปก็มาแลกเป็นการ์เดียนลูเซียเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับผมถ้าเรายังมีกำลังหาต่อนะครับผมเราสามารถหา ชีเอล เอส ธรรมดาเหรออ๋อ ชีเอลที่ถูกปลุกแล้วนะครับผมมีเส้นผมด้วย อ๋อมันมันมันมีแค่เวอร์ชันเดียวใช่ไหมใช่โอเคเราสามารถหาน้อง ชีเอลนะครับผมได้จากการสะสมดอกไม้นะครับผมสองชิ้นแล้วก็ปาแจของน้องนะครับผมอีกสี่ชิ้นเช่นเดียวกันเนาะตัวต่อไปเป็น บี ฮยอนรังนะครับผมก็สะสมดอกไม้สองธนูสามอ๋อนี่ลดลงมาหน่อยนะครับผมแต่ บี ฮยอนรังเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดนะครับผมถ้าไม่ไปเจอกับพวกที่มีสลายไอเทมจำกัดเนาะ น้องสู้ได้แน่นอนแหละโอเคต่อไปอันนี้เป็นตัวละครที่ถูกลืมนะครับผมน้องดาร์กโอลินเนาะลุงก็ลืมไปแล้วว่าน้องมีหน้าตายังไงนะครับผมแต่ลุงจำได้ว่าน้องขี่ม้ามั้งตอนทอยอ่ะเออโอเคก็สะสมดอกไม้นะครับผมสองดอกเนาะแล้วก็ม้าของน้องนะครับผมอีกสองตัวนะครับผมแล้วก็เอามาแลกเลยเนาะส่วนวัตถุดิบ S ต่างๆนะครับผมเราสามารถหาได้จากการแลกรองเท้าของการ์เดียนลูเซียสองคู่นะครับผมแล้วก็ชุดของการ์เดียนลูเซียอีกสองชุดเนาะเอามาแลกเป็นลูกบาศก์เลือกวัตถุดิบ S นะครับผมอยากได้ตัวไหนเปิดลูกบาศก์เลือกการ์ดตัวนั้นนะครับแล้วไอเทมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมเราสามารถหาได้จาก Jackpot Festival นะครับผมอ่ะสุ่มให้ดูเลยเห็นไหมว่ามันออกนะครับผมแต่กดไม่โดนหรอกอืมเนาะงั้นงั้นก็แบบ อืมตอนที่แล้วตอนที่ตัวอะไรมาหน้าที่ลุงหาแจ็คพอตอ่ะลุงรู้สึกขยง อีเวนต์แบบนี้ไปแล้วอ่ะลุงลุงขอเวลาไปพักใจก่อนนะครับผมแล้วน้องน่าหาไหม เอ่อสำหรับใครที่จะเก็บ skill ของโดนราชาผู้ถูกเนรเทศนะครับผมก็น่าจะเก็บตัวน้องไว้เนาะเพราะว่าจี้โดนจริงๆน่าจะยังไม่มาเร็วๆนี้นะครับผมขนาดมันนวมสับเปลี่ยนที่อยู่ในน้องเซียวหลียังไม่เข้ามาเลยอ่ะอืมอันเนี้ยมันน่าจะโดนแบบลากยาวต่อไปอีกนะครับผมเราก็ต้องทำใจอะเนาะ เซิร์ฟนี้เขาแบบรักษาสมดุลได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมยกนิ้วให้ นิ้วอะไรไปเดาเองนะครับผมก็ต้องนิ้วโป้งอยู่แล้วเยี่ยมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละอย่างอื่นก็อันนี้ก็การเล่นเฉยๆไม่มีอะไรนะครับผมแพ็กสุดคุ้มกิจกรรมจี้ทดลองก็เหมือนเดิมเนาะส่วนใครที่ ทำอีเวนต์ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็เก็บลูกอมดาวได้จากการใช้เพชรจำนวนมากนะครับผมทุกคนก็สามารถซื้อลูลูเบลในนี้หรือว่ามีเมียนในนี้หรือว่าอุปกรณ์เขียนแบบ Super Dimension โดนสร้างโล่มันก็ยังอยู่ในนี้นะครับผมและลุงคิดว่าน่าจะอยู่ตลอดไปเพราะว่าไม่มีเวลาที่เหลือนะครับผมแบบไม่จำกัดเนาะอ่ามันจะทำให้เรานะครับผมผู้เล่นใหม่หรือว่าใครก็ตามนะครับผมที่อยากทำให้ตัวละตัว ไอ ดี ของเราโหดอ่ะเอ่อก็จะสะสมลูกอมดาวเพื่อเก็บพวกนี้ไว้ก็ได้ ลุงแอบบอกนะลูลูเบลอ่ะเออมันเป็นตัวที่แบบ เวอร์ไวมากใช้ได้แบบนานมากถ้าเล่นเป็นนะครับผมแล้วก็มีจี้ที่เหมาะสมเนาะ แลกแลกไว้เล่นเป็นมีจี้เหมาะสมไม่เสียหายเลยนะครับผมอันนี้แอบกระซิบนะโอเคโอเคนะครับผมทุกคนเราก็ลากันไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับผม ไม่น่าได้นะครับผมการ์เดียนลูเซียเนาะเพราะว่าลุงไม่หาหรอกดูสวิตลูเซียไปก็แล้วกันเฮ้สวยสวยจังเลยครับ จุ๊บจุ๊บ อ๋อลืมอวยพรนี่ขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมส่วนใครจะทำอีเวนต์ก็สู้ๆนะครับลุงเป็นกำลังใจให้ บายจ้า